ขอซื้อยาแก้แพ้เม็ดเหลืองๆให้ยายหน่อยค่ะ ยายนอนไม่หลับเลยต้องกินยาแก้แพ้ทุกคืนเลยค่ะ
ใครกำลังกินยาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองหรือยาแก้เมารถเม็ดสีเหลืองเนี่ยต้องฟังคลิปนี้โปรตู่ไม่แนะนำเลยนะคะ คนสูงอายุนะคะ ใครที่นอนไม่หลับแล้วกินยาแก้แพ้ CPM หรือว่าคลอเฟนิรามินที่เป็นกระปุกเม็ดเล็กๆเม็ดสีเหลืองๆหรือว่ายาแก้เมารถเม็ดสีเหลืองๆทุกวันเนี่ยเพื่อให้ช่วยให้หลับเนี่ยโปรตู่ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะทำให้มีผลข้างเคียงก็คือ1นะคะท้องผูกปากแห้งคอแห้งนะคะบางทีตื่นมาก็ยังมึนหัวทำให้สูญเสียความจำชั่วคราวได้นะคะเพราะโดยปกติแล้วนะคะลองสังเกตดูสิคะเวลาเรานอนหลับได้อย่างธรรมชาติตื่นมาเราก็จะสดชื่นแต่ว่าถ้าสมมติเรากินยาลดน้ำมูกหรือยาแก้แพ้ชนิดง่วงนอนหรือยาแก้เมารถหรือว่ายานอนหลับบางชนิดน่ะทำไมตื่นมายังเพลียอยู่สาเหตุนะคะก็เพราะว่ายาแก้แพ้ยาลดน้ำมูกพวกนี้ค่ะมันทำให้เราหลับตื้นค่ะทำให้ตื่นเช้ามาเพลียเพราะโดยปกติแล้วนะคะคนเรานะคะนอนหลับระยะหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึกแบบนี้นะคะติดต่อกันประมาณ 3-4 ไซเคิลนะคะแต่ว่าถ้าเรากินยาแก้แพ้มันก็จะหลับตื้นอย่างเดียวทำไมตื่นมาก็ยังเพลียอยู่นะคะและที่สำคัญนะคะเรื่องความจำด้วยค่ะเราก็จะเบอร์มึนๆนะคะก็เลยแนะนำเป็นกินยาแก้แพ้ชนิดไม่ง่วงดีกว่าถ้าเรามีอาการแพ้นะคะหรือว่าถ้านอนไม่หลับเนี่ยเราก็จะมีตัวกลุ่มอื่นๆให้กินอีกนะคะ